ครับผม พี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกๆคนครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับเห็นหน้าค่าตากันแล้วนะครับนี่คือตัวเดินเรื่องเลย ของ Four Kings ผมรวบรัดเลยนะฮะ อยากจะบอกให้ทุกคนช่วยแนะนำตัวเองนะครับบทบาทที่ตัวเองได้รับคือชื่อในในเรื่องนี้นะฮะ ผมอยากสรุปอย่างนี้ครับเมื่อกี้พี่หมึกพูดไปแล้วตอนต้นนะครับว่าคนเห็นใบปิดเนี่ยแม่งคิดว่าแม่งตีกันแน่นอนเลยนะครับสรุปอย่างนั้นไม่ได้กับภาพยนตร์เรื่องนี้เด็ดขาดเลยผมทิ้งไว้แล้วว่าคุณต้องดูหนังเองแต่จริงๆแล้วน้องๆทุกคนนะครับตั้งแต่วันแรกที่ตอบรับมาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้จนถึงเข้าไปแสดงแล้วจนถึงที่ยืนอยู่วันนี้เดี๋ยวหนังจะฉายอยู่แล้วผมอยากได้ความรู้สึกของแต่ละคนที่อยากจะบอกกับทุกๆคนว่าทำไมพวกเขาจึงไม่ควรจะพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้เชิญเลยครับแหลมก่อนเลย มาครับ
โอเคฮะเอ่อไม่ได้จับไมค์นานเลยฮะ ก็เอ่อ สิ่งที่ทำให้ผมมาเล่นเอาเสียงปรบมือก็ได้นะฮะเดี๋ยวเยี่ยมครับ เอ่อผมเล่นผมเล่นเป็นเอ่อพี่บางกนกนะครับเอ่อ เอ่อพี่บางตัวจริงมาด้วยนะครับ เอ่อสิ่งที่ทำให้ผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้คือพ่วงกลับไปที่ที่บ้านแล้วก็เปิดเอ่อสิ่งที่พี่ๆนักแสดงเขาเล่นมาก่อนแล้ว แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมเห็นนั่นคือผลลัพธ์ของบางอย่างที่ พี่ๆน้องๆอาชีวะทำ เอ่อเป็นผลของความรุนแรง แล้วเราเห็นเราเห็น ผลลัพธ์นั้นนะว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันมี ความเจ็บปวดมันมีเลือดมันมีสิ่งเหล่านั้นอยู่นะครับ ก็เลยก็เลยรู้สึกว่า น่าจะเป็น น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้นำเสนอสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ในบางเรื่องนะครับ
โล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  สวัสดีครับ เอ่อ ผมว่าเข้าไปดูดีกว่าครับน่าจะ น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดแล้วก็หลังจากดูเสร็จแล้วค่อยมาถกกันว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครับ ครับแค่นี้นะฮะ
เชิญเป้ครับ
ครับก็สนุกมากครับเป็นภาพยนตร์ที่หาดูไม่ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็หวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้มีภาพยนตร์ที่หลากหลายมากๆขึ้นเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยครับผม
สวัสดีครับผม ก็หนังเรื่องนี้ผมก็ดูครั้งแรกเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นหนังที่ น่าดูมากเลย ตั้งแต่ ตั้งแต่ trailer และตั้งแต่ teaser มาทุกๆอย่าง แล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจกันมากกับทีมงานนะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูกันครับ ขอบคุณมากครับ
ภูมิเชิญครับภูมิ
ครับก็ส่วนผมนะครับก็อยากให้ ไปดูกันครับผมเพราะว่านักแสดงทุกคนเนี่ยจริง ๆ แล้วตั้งใจมากครับกับโปรเจกต์นี้
ครับผม
ผมเห็นความตั้งใจในทุกคนก็เลย อยากให้ไปดูกันครับ
ลอกลอกไปเนี่ย
เอาประมาณนั้นแหละ <laughs> ไม่รู้ครับผมประมาณนั้นครับ
ไปที่จ๋าเลยครับ
ครับก็ ไม่ใช่ บ่อยครั้งนักที่เราจะ ได้เห็นแง่มุมที่เราอาจจะไม่เคยสัมผัสมาก่อน ได้เข้าใจมนุษย์ในแบบที่เรา ไม่เคยได้เข้าใจมาก่อน
ครับผมครับ
ทัศนะที่เราเคยอาจจะเคยไม่เข้าใจ อาจจะเคยกลัว อาจจะเคยรังเกียจ
ครับ
อาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ ดังนั้นผมอยากให้แบบทุกคนเปิดใจ
ครับ
แล้วก็ลองดูฟังสิ่งที่ ทั้งทีมงานแล้วก็ผู้กำกับพยายามที่จะนำเสนอครับเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผม
ขอบคุณครับจ๋ายบิ๊กครับเชิญ
ครับผมผมคิดว่า หนังเรื่องนี้จะเป็นกระจก ให้สังคมได้เห็น
ครับ
ถึงมุมมองที่เขาก็อาจจะยังไม่ได้รู้ฮะ ในหลาย ๆ มุมที่เกิดขึ้นในสังคมนี้ครับผม
ครับ
อย่างเช่นทำไมเด็ก ช่างเนี่ยถึงต้องตีกัน คิดว่าเขาอยากจะเป็นขยะแบบที่คุณบอกเหรอ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ผมอยากให้คนมาดูตรงนี้มากกว่าครับผม
ขอบคุณมากเลยบิ๊กชัดเจนเลยครับโอเคนะครับน้องๆทุกคนอยู่บนเวทีก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ